สวัสดีครับ วันนี้ขอทักทายยามบ่ายครับ วันนี้มาทำงานที่เดิมครับ อากาศเย็น สบายหูสบายตาครับ ครับ กล้องหลังใส่เนาะกล้องหลังไอ้พลอย ทักทายกันยามบ่ายนะครับ เวลาบ่ายสามครับ วิวสวยๆครับวิวสวยๆครับ ท้องฟ้า โปร่งใสครับ ฝนน่าจะฝนน่าจะตกครับอากาศวันนี้ครับ ฟ้าครึ้มครับฟ้าครึ้ม ครับ ชมวิวครับชมวิวสวยครับ ชมวิวครับชมวิว ลมพัด เย็นสบายครับ เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นสามครับ ทาวน์เฮาส์ครับทาวน์เฮาส์ชั้นสามครับ เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นสามครับ ครับ ครับ เย็นสบายครับเย็นหูเย็นตาครับ ครับวันนี้เรามาทำงานที่เดิมครับ ถ้าเห็น ฝากติดตามตามช่อง YouTube หน่อยครับตาม การมองเห็นครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ฝากติดตามช่อง YouTube ไปด้วยครับ วันนี้เรามาทำงานที่เดิมครับทำงานรับจ้างปูกระเบื้องครับ อืมครับอันนี้อยู่บนห้องมืดไม่ได้เปิดประตูครับปิดประตูไว้ครับ อากาศเย็นหูเย็นตาเลยครับ ครับห้องนี้ก็ทันเสร็จครับขี้ปูนเหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียว เพราะข้างล่างเขาไม่เยอะเขาไม่ทำ ทำงานครับ อันนี้ครับ ฝนจะตกครับ สวยงามๆครับ วิวสวยงามมากครับ ท้องฟ้าฝนอาจจะตกครับ ค่ำนี้ครับ ฝนอาจจะตกท้องฟ้าครึ้มครับ อันนี้จะบนชั้นสามครับตึกชั้นสามครับ วิวสวยวิวสูงครับที่สูงครับไม่ได้ที่ต่ำสวยงามมากครับ ลมเย็นสบายครับ ฝนอาจจะตกครับวันนี้ครับอีกไม่นานครับประมาณสี่โมงครึ่งครับฝนตกครับ คุณเท้าเขาครับคุณครับ มาเลยครับ ตึกตึกคอนโดตึกเขาเช่าครับ คอนโดตึกเขาเช่าครับ เย็นอากาศเย็นหูเย็นตาตาม อัธยาศัยครับ อากาศเย็นครับ อากาศเย็น อยู่บนชั้นสามครับ วิวสวยงามครับวิวสวยงามมากครับวิวสวยงามมากครับวิวสวยงามมากครับถ้าเห็นฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยครับตามช่อง YouTube ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ข้างหลังบ้านครับหลังบ้านครับหลังบ้าน หลังบ้านหลังบ้าน วิวสวยครับหลังบ้านครับวิวสวย อากาศเย็นนะครับบ่ายเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ย ฟ้าครึ้มอ่ะฝนจะตกครับเนี่ยเนี่ย ท้องฟ้าโปร่งใส เหมือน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 ฝนจะตกเลยละข้างหลังมันมีแต่บ้าน เช่าตึกเช่าเพิ่นดอกเนี่ยครับนี่ตึกเช่าเรียบเลย แม่นเบิดเรียบเลย ตึกเช่าแม่นเบิดแต่บ้านเช่าพุ่นน่ะ ไปไกลแม่นเบิด แม่นเบิดครับตึกเช่าอ่ะ แต่บ้านเช่าตึกเช่าแม่นเบิด บ้านเช่าบ้านเช่า บ้านเช่าเขาซื้อครับคุณครับที่บ้านเช่าเนี่ยครับบรรยากาศสวยๆลม ลมเย็นสวยๆเยี่ยมครับพี่น้อง นี่บ้านเช่าเนี่ยไกลๆกับแม่นตึกสูงกับแม่นครับ อันนี้บ้านเจ้าดอกเนี่ยใกล้ๆเนี่ย ทั้งวิวสวยอีกลมเย็นสวยๆเลยพี่น้องที่ชั้นสามเนี่ย ลมเย็นสวยๆเลยชั้นสามครับ ลมเย็นเลยครับ วิวเย็นสวยๆเลยครับ อืม วิวสวยๆเลยครับเนี่ย วิวสวยๆเลย วิวสวยครับวิวสวยวิวสวยวิวสวยวิวงามครับ วิวสวยงามมากครับ วิวสวยงามมากครับวิวสวยงามมากครับ ลงมาชั้นสองมาดูช่างปูกระเบื้องครับ ช่างปูกระเบื้องครับ ไม่เจ็บครับกระเบื้องไม่พอครับกระเบื้องไม่พอครับ
ไอ้ยันนั่งหน้าซีดเลยมาล่ะ
กระเบื้องไม่พอครับ
พูดอะไรอยู่
อากาศนี่เย็นหูเย็นตาครับสดใสแจ่มใสครับ ชั้นสองครับ ครับชั้นสองครับชั้นสองครับ ใกล้เคียงทำความสะอาดไม้ครับ บรรยากาศ สวยงามครับ วันนี้วันที่เราจะเลิกงานนะครับ วิวสวยงามมากครับ วิวสวยครับวิวสวย ครับวิวสวยงามครับ วันนี้มาดูมาดูโปรดิวเตอร์ครับโปรดิวเตอร์กำลัง ปูกระเบื้องครับ
เฟอร์นิเจอร์แล้วมึง
โปรดิวเตอร์ครับปูกระเบื้องครับ ช่างใหญ่ปูกระเบื้องหัวน้องล่าน้องล่าน้องล่าเนี่ยน้องล่าเห็นคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะครับ บริษัทสอกันยงอ่ะใครเห็น
ใช่
ใครใครคนนี้อ่ะ ฝากเห็นฝากแชร์เลยครับน้องล่านะได้ดูคลิปนี้ฝากติดตามพี่หน่อยนะ
โอ้ย
ช่อง YouTube นะน้องล่า
ฝากแม่ครับ
ไม่ถ้าไม่ถ้าแฟนไม่มีมาหาพี่ก็ได้พี่พี่เลี้ยงได้นะน้องล่า
ติดกระเบื้องให้กูจะสีแล้ว โอ้ยเหี้ย
อยากกินลาบอยากกินก้อยสั่งพี่ได้นะน้อง
อย่า อย่าคุย
อย่าคุยนะเลยมึง
วัวไม่มีหรอกมีแต่ไอ้
มาดู
อะไรพัดดอก
มาดูช่างปูกระเบื้องครับมาดูช่างปูกระเบื้อง กระเบื้องนี้กระเบื้องสีสวยงามครับกระเบื้อง เดินได้ครับครับ นั่น
กูว่าไอ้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 อย่างนี้มันสติไม่ดีนะเนี่ย
รอรอปักสายครับ
นะ
สวัสดีครับ มากินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้อง
ได้เข้าทำไม
ไม่ได้เดี๋ยวอิน
อืม
สามเติมเองก่อน
อ่า เอา
กินข้าวเที่ยงกันครับข้าวเที่ยงเนี่ยข้าวเที่ยงครับคุณข้าวเที่ยง
โอ้ยช่วยไหม
อืมเนี่ยข้าวเที่ยง
ไป
ไม่รู้
ลงวิดีโอ แซ่บๆครับข้าวเที่ยงเผื่อเว้อเผื่อบางคนกินข้าวแซ่บบ่เผื่อ เดี๋ยว
กูอายกูอาย
อ้วน อืม กินข้าวเที่ยงนะพี่น้องแซ่บแซ่บ
มึงถ่ายกูมั่งนี่
พักเที่ยงครับพักเที่ยงพักเที่ยงครับพักเที่ยงอืม ที่แต่คนรูปรอบครับเขา
เรื่องหายสบายแล้ว
อืมกินข้าวเที่ยงเด้อ พี่น้อง อืม จบข่าวครับสวัสดีครับอืม
นะ
ผมก็ไปถ่ายสด
ไหนอ่ะ
นี่ครับชั้นแรกสวัสดีครับ นี่เรามาเจาะปูนครับพื้นแรกครับพื้นแรกครับเนี่ยกำลังเจาะปูนพื้นใหม่ครับเจาะปูนใหม่ปูกระเบื้องใหม่ครับนี่ครับ ปูกระเบื้องใหม่หมดเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นพื้นเก่าเขาเนี่ยเขาปูมาเขาไม่ค่อยแซะมันเป็น มันไม่เสมอกันครับเนี่ยพื้นเนี้ยไม่เสมอกัน เขาปูมาสามด้านแล้วเนี่ยเจาะลงอีกครับเนี่ยไว้เขาปู เราเลยเจาะออกทำใหม่ครับ นี่ครับ เอามา ไปดูชั้นสองครับ ชั้นสองช่างกำลังปูกระเบื้องครับหน้าระเบียงครับอันนี้ห้องครัวครับ ห้องครัวปูเมื่อวานเพิ่งเสร็จสีสวยงามมากครับ ดูให้ชมครับ ต่อบ้านต่อเติมบ้านครับ ถ่ายวิวสวยๆให้ดูครับ อันนี้ขึ้นชั้นสองครับปูช่างกำลังปูกระเบื้องหน้าระเบียงครับ นี่ครับ ห้อง ครับ ห้อง จะให้ดูหน้าระเบียงครับวิวสวยงามมากวิวสวยงามมากเลยครับเนี่ย วิวสวยงามมากเลยครับครับ วิวสวยงามครับ ท้องฟ้าโปร่งใส ครับ ไปดูหน้าระเบียงครับนี่เป็นห้องครับห้องนอนครับชั้นสองครับ สะอาดสะอ้านดีครับ ไม่มีใครอยู่ครับเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ครับ มาดูช่างปูกระเบื้องครับ กระเบื้องชั้นสองครับ นี่ ครับเฮ้ยช่างใหญ่ปูกระเบื้องครับนี่ มีหน้าตาหล่อๆเลยครับเนี่ยกระเบื้องสีสวยหน้าระเบียงครับ กันลื่นกันหัวแตกครับเนี่ย
แตกมาแล้วเมื่อวานเลือดอาบ เลือดอาบคนหนึ่งอ่ะ
นี่ครับ นี่
ไอ้บิน
คือช่างใหญ่ ช่างใหญ่เมืองชลนั่นเลย เกียก็ไม่ว่าเนี่ยเนี่ย เรียกช่างใหญ่ปูกระเบื้องครับ เพิ่งปูครับ เดี๋ยวถ่ายวิวสวยๆให้ดูครับวิวสวยๆขึ้นชั้นสามครับชั้นสามไม่ทันได้ปูเลยครับ ต้องเจาะพื้นใหม่ครับ นี่ครับก็ต้องเจาะพื้นอีกครับเนี่ย เจาะใหม่หมดเลยครับเนี่ยเจาะใหม่หมดเลยครับเนี่ยเจาะใหม่หมดเลยครับเนี่ย เจาะใหม่เดี๋ยวไปให้ดูชมวิวที่ดาดฟ้านะครับชั้นสองชั้นสามนะครับชั้นสามเนี่ย วิวสวยงามมากครับบนตึกนี่ชั้นสาม ร่มเย็นสาตามครับวิวสวยงามครับ วิวสวยงามมากครับทางนู้นก็ เซ็นทรัลครับระหว่างกลางตึกคอมครับ สูงๆครับระหว่างกลางครับ เซ็นทรัล เมืองชลครับนี่เป็นตึกแถวนะครับเนี่ย ตึกแถวสวยงามมากครับ บรรยากาศ ร่มรื่นเย็นหูเย็นตาครับสบายหูสบายหูสบายตาครับ ใครสนใจเพจนี้โปรดติดตามด้วยครับเพจนี้ครับ ยืนยันตัวตนให้คนรู้นะครับ โปรดติดตามนะ ปล่อยมาก เอ ไอ ดันนี่นะครับเด้อผู้ติดตามไม่หลายเนี่ย ให้ได้เงินในท้องของเพิ่นเนี่ยครับ ดันให้ดันให้เนี่ยครับ ฝากผู้เห็นคลิปนี้ฝาก ติดตามให้นะครับเด้อติดตามตามช่อง YouTube นะครับ ไปมากเลยดันให้ลูกให้เต้าเด้อครับเด้อที่เห็นคลิปนี้ครับ คลิปนี้ ถ่ายจาก บรรยากาศสวยๆร่มรื่นบนตึกครับ ดันนี้เด้อไปมากเด้อ วิวสวยครับ ครับ นี่ไปดูข้างหลังครับไปดูข้างหลังนี่ห้องนอนชั้นสามนะครับเนี่ย ไม่มีคนอยู่เลยห้องกว้างขวางครับห้องกว้างขวางมากครับ กว้างขวางห้องนอนครับสามห้องน้ำสี่ห้องนอนครับ ห้องสวยงามมากครับ อันนี้ห้องนอนเหมือนกันครับชั้นสามครับครับ อันนี้เราไม่ทันได้เสร็จนะครับเนี่ย ปูกระเบื้องใหม่ครับนี่ห้องนอนครับชั้นสามห้องกว้างขวางดีครับเนี่ย วิวสวยงามมากครับ อืม ครับอันนี้ก็ตึกเช่าเหมือนกันนะครับ ตึกเช่าบรรยากาศข้าง ตึกครับถ่ายให้ดูครับ สวยๆฟ้าท้องฟ้าก็แจ่มใสครับ สวยๆครับ สวยครับสวย วิวสวยๆครับวิวสวย ครับ อันนี้ห้องน้ำครับห้องน้ำไม่ปูปูแต่ห้องนอนครับ นี่ห้องนอนชั้นสามครับ อันนี้ก็หน้าหลังบ้านครับหลังบ้าน วิวสวยงามมากครับ แดดก็ออก ฝนไม่ตกครับ ครับวิวสวยงามมากครับ ถ่ายให้ดูครับวิวสวยๆครับ พอจบเดี๋ยวเที่ยงขอไหลไหมนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับไปชมวิวครับพ่อพี่น้องฝากดันในเนี่ยเด้อช่อง YouTube พ่อมากเลยดันเหนือปังให้ยักสามพันคนเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้อง
ได้เข้าทำไม
ไม่ได้เดี๋ยวอิน
อืม
สารเติมเองก่อน
อ่า
ไปกินข้าวเที่ยงกันครับข้าวเที่ยงเนี่ยข้าวเที่ยงครับคุณข้าวเที่ยงอืมเนี่ยข้าวเที่ยง
ช่วยไหม
ไป
ไม่รู้
ลงวิดีโอ แซ่บๆครับข้าวเที่ยงเผื่อเว้อเผื่อบางคนกินข้าวแซ่บบ่เผื่อ เดี๋ยว
กูอายกูอาย
อ้วน อืม กินข้าวเที่ยงนะพี่น้องแซ่บแซ่บ
ถ่ายกูมั่งนี่
พักเที่ยงครับพักเที่ยงพักเที่ยงครับพักเที่ยงอืม ที่แต่คนรูปรอบครับเขา
เที่ยงหายจะบายแล้ว
อืมกินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง อืม จบข่าวครับสวัสดีครับอืม จบมาต่อครับภาพสวยๆครับ
อ่ะ
ภาพบรรยากาศสวยๆ เอา
อีกแปลงนึงอ่ะ
อะไรไอ้ ยักษ์ อะไรมึง
ครับมาดูช่างปูกระเบื้องครับครับ สีสวยงามมากครับสีสวยงาม
อะไรนะ
นี่แหละหน้าตาแก่ๆเนี่ยอยากมีเมียเด็กก็เนี่ย
สี สี สีเหลืออะไรนะ
มี เมียเด็กเนี่ย
ได้ยินไม่ชัดเลยเมื่อกี้
กระเบื้องสีสวยลายสวยงามมาก อืม ฝากแชร์ด้วยนะครับ อืม มาดูช่างครับปูกระเบื้องครับ
โอ้โหเก๋
ไหน
ทางออกเยอะชิบหาย
ดันมันเข้ามาดิ
ดันเข้าได้พอมั้งดันเข้าได้ปะ
ดูช่างปูกระเบื้องครับดูช่างปูกระเบื้อง ลายสวยงามมากเลย
โอ้ยตายห่าร่องมาเริ่มเลย
ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยคลิปนี้ฝากแชร์ และฝากติดตามด้วย
ตายตาย
รักพี่ขอให้รักน้อง มาดูมันมันมาดูช่างปูกระเบื้อง ใจแล้วชั่วโมงหนึ่งแล้วไอ้ สามชั่วโมงกัน เบื้องสวยกระเบื้องดีครับกระเบื้องสวยกระเบื้องดีครับ สวยลายสวย กันลื่นกันลื่น กันลื่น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  สวยดีกระเบื้องลายนี่ สวยกันสวย วิวก็วิวก็สวยงามมากเลยลมเย็นช่วยช่วยเลยเผื่อลมพัดเพราะบางเออลมเดือนหกนะครับเนี่ยจะเข้าหน้าหนาว
จะมีเมีย
อะไรของมันวะ
ที่เข้าหน้าหนาวได้ป่ะเนี่ย
อะไรของมันเนี่ย ปักกี้
นะ
อะไรของมัน
เฮ้ยมันเต็มอยู่แล้วแหละ
ไปไทยข่อยลงข่อยลงช่อง YouTube ด้วย อัดมีเขาก็ส่งในแคปคัด
เฮ้ยเย็นไหม
ลมเย็นสบายหูสบายตาเนี่ยเย็นช่วยช่วย บรรยากาศสดสวยดีงามมาก ท้องฟ้าแจ่มใสฝนจะตก ปวดขี่ป่าไว้อองน้องอองน้องมันก็ไหม ฝนจะตกแล้วมั้ยเนี่ย
ไม่ดอกแกเลย
ขี่ป่า วิวสวยวิวสวยลมพัด ลมพัดผิวไพร ลมแรงลมแรงลมกระโชกแรงดูต้นแค่ลมพัดเลย มานี่
เอ้ยมันไม่ตายแผ่นใหญ่ก่อนแล้วไอ้ตูดเปิด
อ้าวเขาตัดมาให้เศษกระเบื้องใส่ทำไมอ่ะเออเพื่อ
อ้าวแล้วปูนหมดหรือยัง
ยางก็บอกแล้วอีกถังหนึ่ง ไม่ได้ยินเลยไง
ถัง
ว่าแต่คิดถึงน้องล่าอะไรเออ
ไม่ใช่ถังน้ำมัน ถังสีนี่นะ เฮ้ยน้ำออกดีกว่าเว้ยเผื่อได้เล่นน้ำฝน
ตัวเนี่ยพนักงานผสมปูนเรายังอยู่
ลูกไม่หล่อพ่อไม่รวยนะน้อง
คุยก็ไม่คุยใหญ่นะครับ
เฮ้ยเหี้ย ตกใจ เดี๋ยว เคลียร์ฝั่งนี้ดี
ฝนจะตกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนขี่ปลาแล้วตึ้งนึกว่า
เร็ว
ลงไม่ง่าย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 
จะบินเคลียร์ฝั่งนี้ดีเนี่ย
เก้าห้าฝั่งเดียวอ่ะ
ครึ่งครึ่งครึ่งใบเลยจากเออมือจับมือเลยตรงนั้น เข้าไม่ได้ตรงนี้ไอ้เนี่ยมันเข้าไม่ได้
เออไว้ก่อนนี่แผ่นใหญ่ก่อน
มา
แบบนี้
แล้วก็แบ่งครึ่ง
มา
วีวีวี ลมพัดวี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 ลมเย็นไปไป ลมแรงลมแรงลมแรงแรงแรง
มีอีกเปล่า มีปูนอยู่ข้างหลังนั่นอีกนั่นน่ะที่กระเบื้องอ่ะ
ทำไมไม่เอาของมันวะ
เออก็เอามาให้หมด นี่อุตส่าห์เทไว้นี่แต่เอาไปดิ โอ้โหมาแย่งทำไม
นู่นน่ะมึงเอากระเบื้องตั้งบังไหม
โอ้โหอะไรเกี่ยวอะไรเนี่ยอยู่ตั้งนานแล้วเราออก
เออ
ของแค่นี้
ผม ผมใส่ไม่เยอะมึงจับ
พวกหายไปเฉยๆ
ตัวยากนะ
ยากยากแล้ว เออ
ยาก
แย่งมัน
ป่วย
เอาใส่ไหม
ป่วยมันนึงก็ได้แดกมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาน้องด้วย
เอาแล้วจะใส่
สวัสดีครับ
นะปูนกาว
อย่าลืมมารวมมันที่ร้านนี่